เผยทีเซอร์แรก Lenovo Legion Pro ทู สมาร์ทโฟนเรือธงเกมมิ่งคาดใช้ชิป Snapdragon แปดแปดแปด ตัวท็อป ให้แรมจัดเต็ม สิบหกกิก พร้อมจอลื่น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ คาดเปิดตัวเร็วๆนี้ เผยทีเซอร์แรก Lenovo Legion Pro ทู สมาร์ทโฟนเรือธงเกมมิ่งคาดใช้ชิป Snapdragon แปดแปดแปด ตัวท็อป ให้แรมจัดเต็ม สิบหกกิก พร้อมจอลื่น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ คาดเปิดตัวเร็วๆนี้ เมื่อปีที่แล้วได้มีการเปิดตัว gaming phone ระดับท็อปรุ่นแรกของทาง Lenovo อย่าง Lenovo Phone Duel ที่ออกแบบมาเพื่อเน้นการใช้งานแนวนอนเป็นหลักครับ และมีกล้องหน้าแบบ pop-up ซ่อนอยู่ในตัวเครื่องอีกด้วยครับ ซึ่งก็ได้มีรุ่นต่อยอดอย่าง Legion Pro ทู เผยออกมาแล้วครับ โดยทางเชนจิน ผู้ดำรงตำแหน่ง General Manager ของทาง Lenovo ได้โพสต์ภาพทีเซอร์ของ Gaming Phone รุ่นต่อไปในซีรีส์ Legion ผ่านทาง Weibo พร้อมระบุข้อความเป็นในว่า พบกับช่วงฤดูใบไม้ผลินี้ ซึ่งตรงกับช่วงเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคมครับ โดยถือเป็นสัญญาณที่บอกได้ว่ามีการเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ในช่วงเวลาที่ว่านี้ครับ ซึ่งคาดว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้จะใช้ชื่อว่า Legion Pro ทู ที่ใช้ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon แปดแปดแปด ให้แรมจัดเต็มถึง สิบหกกิก พร้อมติดตั้งพัดลมระบายความร้อนมาให้ในตัวครับ มีหน้าจอแบบ AMOLED ที่มีค่า refresh rate สูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ และแบตเตอรี่ความจุขั้นต่ำ ห้าพัน มิลลิแอมป์ขึ้นไปเลยทีเดียวครับ เอาละครับ คราวนี้เราก็ต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ
ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ